มีข่าวมา 2-3 วันที่ผ่านมาเรื่องของเจ๊ไฝ
อืม
เจ๊ไฝบอกว่าจะวางเตาหลิวแล้ว
อื
นี่ใช่ไหมแล้วก็จะมีการถ่ายทอดวิชาใครอยากจะมาเรียนรู้ได้เลยเจ๊ไฝจะถ่ายทอดแบบหมดเปลือกเลย
มใช่ใช่ ครับ อืม โอ้โหนะฮะ
ยังไม่วางตะหลิวนะเจ๊ไฝบอก
ผมไม่เป็นความจริง
ใช่ที่บอกว่าจะหยุดขายปีหน้านะปี
อืม
68นะไม่เป็นความจริง
ครับ
ยินดีจะให้ท่านนายกนำมาชิมที่ร้าน
อืม
วันนี้คุณผู้ฟัง 29 ตุลาคมนะฮะจากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าเจ๊ไฝเจ้าของร้านอาหารมิชลิน 1 ดาว 7 ปีซ้อน
อืม
มิชลิน 1 ดาวนะ 7 ปีซ้อนฮะประกาศจะวางตะหลิวเลิกกิจการในปี 68 ปีหน้าเพราะว่าอายุเยอะแล้วต้องรับผิดชอบในเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบ
ครับ อืม
ที่ให้คงไว้ซึ่งมาตรฐานดาวมิชลินล่าสุดเจ๊ไฝเปิดเผยต่อประเด็นที่ว่านี้นะครับบอกเรื่องราวที่เกิดจากตนไป ช่วย UN หาเงินช่วยเหลือผู้ลี้ภัยซึ่งเป็นงานใหญ่แล้วก็มีทูตมาเยอะ
ครับ อืม
โดยสิ่งแรกที่เขามาถามตนว่าอายุ 80 ปีแล้วเนี่ยยังอะไรฮะเนี่ยแล้วยังเลิกอีกเหรอตนก็ตอบไปแค่ว่ามันก็ยังมีโครงการอยู่ในใจ ก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลายพร้อมยืนยันนะครับว่ายังขายต่อยังไม่เลิกอีกทั้งก็ยังรับงานที่ต่างประเทศนะอย่างเช่นฝรั่งเศสยังต้องไปทำอาหาร
อืม
แล้วจะเลิกได้ยังไงอ่ะมันเลิกไม่ได้เพราะว่ามันยังติดพันกันอยู่นะฮะบอกเจ๊ไฝบอกยังแข็งแรงอยู่81แล้วนะ
อ
ไม่น่าเชื่อืนะ 81แล้วนะโอ้ดูยังไม่น่าจะถึงนะ
ม ใช่นะ นะยืนผัดยืนอะไรแบบเตาร้อนๆนะพี่ตั้มอืม
ใช่ บอกยังยืนทำอาหารได้สบายๆเลยวันหนึ่งเนี่ยยืนทำอาหารประมาณ15ชั่วโมง
ครับ อืม
เรื่องที่จะหยุดขายปี 68เนี่ยไม่เป็นความจริง
ครับ
ส่วนลูกสาวก็คงไม่สืบทอดต่อแต่มีโครงการอย่างอื่นอยู่ในใจแล้วก็คุยกันอยู่ตลอดนะปัจจุบันเนี่ยร้านถือว่าหยุดเยอะแล้ว3วันต่อสัปดาห์เปิดขาย4วันก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นอกนี้ตนก็จะยังให้รัฐบาลทำจริงจังอยากให้รัฐบาลทำจริงจัง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะเกี่ยวกับถนนคนเดินสักหนึ่งสาย
ครับ
ที่ให้มีอาหารขายให้ต่างชาติมาเดินเที่ยวกันส่วนที่นายกอิง ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเสียดายหากร้านเจ๊ไฝปิดตัวลงนั้นเจ๊ไฝกล่าวว่านะบอกว่ายินดีเลยนะฮะให้นายกอิงเนี่ยมาชิมอาหารที่ร้านถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเพราะว่าร้านตนก็เป็นบอกร้านเล็กๆสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าตนเชียร์นายกเต็มที่เลยนะบอกคนนี้เต็มที่เลยเพราะว่ามองว่าเป็นคนรุ่นใหม่
อืม อื ม ครับ ครับ
ที่พัฒนาความเก่งได้เร็วมากๆ
อืม